สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวกับแม่นะคะ ก็คือแม่มานั่งเฝ้าก็คือแบบ แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันเร่งมากเลยอ่ะ มากดดันอ่ะ เอออะไรแบบเนี้ย คืออยากจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เด็ดจริงนะทุกคน ก็เราจะทิ้งพิกัดให้นะ ก็คือมีต้นตะขบให้กินด้วยอยากกินก็เก็บกินเลย ก็เจ้าของร้านก็ใจดีค่ะ แล้วก็ มันจะเป็นร้านข้าวหน้าเป็ดอะทุกคน มันจะเป็นร้านที่มีเป็ดอยู่ข้างหน้า อืม ก็คือจุดเด่นก็คือมีเป็ดอยู่ข้างหน้าก็เข้ามาเลยค่ะ อร่อยมาก ก็บางวันเขาก็ให้หมูกรอบด้วยนะ แต่ช่วงนี้เขาไม่ค่อยให้แล้ว เราก็ไม่รู้ นี่ก็คือจะเป็นหน้าร้านนะคะ นี่คือจะเป็นต้นตะขบนะทุกคน ใครอยากกินก็เก็บกินได้ แต่เรากินไม่เป็นอะ แต่น้องเรากินเป็น นี่ก็จะเป็นแบบหน้าร้านเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเค ทุกคนเรามาเดินทางกันดีกว่านะคะ ก็บ๊ายบายร้าน ก็คือเราก็ใช้กระเป๋าอันนี้ไปโรงเรียนนะคะ ก็เห็นสภาพรถแม่เราเลยก็ แม่เราก็จะไปรับไปส่งทุกวันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย วันนี้คือวันที่สอง ไม่ใช่สิ อาทิตย์ที่สองนะคะ ที่เราไปเรียนเราจะเรียนทุกวันเสาร์ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ใกล้ถึงแล้วทุกคนอีกนิดเดียว เราก็จะไปซื้อของกับแม่ก่อนนะ เราก็จะไปซื้อของกับแม่ก่อนไปเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราไปซื้อของที่ไหน บรรยากาศก็คือ ทุกคนเราเห็นน้องช้างด้วยน้องช้างน่ารักมากเลย เราไม่รู้ว่าเขาจะเอาน้องไปไหนเราก็เลยถ่ายน้องเก็บไว้นะคะ ก็เข้ามาในตลาดแล้วนะ เราก็จะพาแม่ไปซื้อของนะคะ เพราะว่า ร้านเราเป็นร้านค้านะคะ ก็เลยจะต้องซื้อของเขาทุกวัน เราจะไปซื้อที่ทวีจุดๆๆก็คือทวีกิจนั่นเอง ไม่ใช่ทวีกิจ <laughs> ผิดร้านขอโทษค่ะ ก็ก็จะเป็นร้านอันนี้นะ ก็แม่เข้ามาแล้ว แล้วแม่ก็พูดถึงลดราคาอะไรแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเดินทางกันเลยค่ะ นี่ก็คือรั้วโรงเรียนของเรา ใครอ่านทันบ้างคะว่าชื่อโรงเรียนอะไร ใครรู้ว่าชื่อโรงเรียนอะไรคอมเมนต์นะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าโรงเรียนนะคะ ล่าสุดภาคไม่ทันแล้ว ก็แม่ก็ตอบไลน์พ่ออยู่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นอาคารปห้านะคะ เราเรียนอาคารปหกเนาะ
เขาไม่ทำอะไรที่นั่น
ปีที่แล้วเราก็เรียนตรงนี้นะคะ
อ๋อเขาอาจจะไปเล่น
เรายังใช้ชีวิตปห้าไม่เต็มที่เลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปอาคารปหกกันเถอะ นู่นนะคะ ทุกคนเห็นไหมอาคารปหกตรงนั้นน่ะ นี่ก็คือขึ้นบันไดเหนื่อยมาก คือชั้นปหกนะคะ ก็คืออยู่สูงสุดเลย มันมีสี่ชั้นปหกอยู่ชั้นที่สี่คือขาลากกลับบ้านทุกวัน ทั้งขึ้นทั้งลงคือแบบ ตอนนี้นะคะก็เรียนเสร็จแล้วแล้วเรากลับบ้านกัน ตอนไปก็คือแบบเหนื่อยล้า แต่ตอนกลับคือแบบ <sighs> ฟีลมันได้มากเลยทุกคน คือแบบมันดีมาก ใครชอบตอนลงบันไดเหมือนเราบ้าง โอเค เดี๋ยวเราก็ลงไปเลยกัน นี่ก็ถึงชั้นปสามแล้วนะคะ ชั้นที่เราอยู่ไม่ใช่สิอาคารที่เราอยู่จะมีสามปนะคะปสามปสี่ปหกนะคะ ใกล้ถึงแล้วทุกคน ตรงนั้นคือประตูทางออกคือดีใจมาก โอเค
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ครีมด้วยนะ บ๊ายบาย